กาญจนบุรี เข้มชายแดนบ้องตี้ ติดประกาศห้ามใช้ สาม ช่องทางเข้าออกเด็ดขาด ปมกะเหรี่ยง KNLA เร่งเก็บกู้กับระเบิด แนวสันแดนฝั่งเมียนมา ตรงข้ามชายแดนห้วยโมง ฝั่งไทย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เพจสำนักข่าวกาญจน์ เพจข่าวท้องถิ่นประจำจังหวัดกาญจนบุรี ได้นำคลิปและรูปภาพเกี่ยวกับการเก็บกู้ระเบิด บริเวณแดนฝั่งประเทศเมียนมา ตรงข้ามกับบ้านห้วยโมง ตำบลบ้องตี้ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมกับรูปภาพป้ายประกาศเตือนนักท่องเที่ยว ใช้เส้นทางมาโพสต์ลงในเพจเฟซบุ๊ก โดยเพจสำนักข่าวกาญจน์ ได้บรรยายข้อมูลเอาไว้ว่า ทหาร ฉก.ลาดหญ้า เข้ม จัดระเบียบชายแดนเพื่อความมั่นคง ชายแดนไทยเมียนมา ด้านอำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองกำลังสุรสีห์ โดย ฉก.ลาดหญ้า ตชดหนึ่งร้อยสามสิบหก สภ.ไทรโยค และฝ่ายปกครองอำเภอไทรโยค ร่วมกันติดตั้งป้ายห้ามนักท่องเที่ยว ใช้สามเส้นทางเพื่อความปลอดภัย ห้ามใช้เส้นทางโดยเด็ดขาด ประกอบด้วย หนึ่ง เส้นทางหุบเย็น สอง เส้นทางช้างสามหลุม และ สาม เส้นทางขึ้นเขาป่าน้อย ส่วนบริเวณพื้นที่สันแดนช่องทางธรรมชาติ บ้านห้วยโมง เมียนมา กองกำลังทหารร้อยหนึ่ง พันสิบ พลนสี่ KNLA กำลังกู้และทำลายระเบิด ที่กลุ่มก่อการร้ายได้วางกับระเบิดเพื่อดักทำร้ายกองกำลังฝ่ายตรงข้าม ซึ่งกับระเบิดถูกพบโดยชาวบ้านที่ใช้เส้นทาง จึงแจ้งทางกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA ต่อมา KNLA จึงส่งทหารชุดเก็บกู้ระเบิดเข้าทำการเก็บกู้ เบื้องต้นทำการเก็บกู้พบกับระเบิด สิบ จุด ตามเส้นทางและสันแดนเขตเมียนมา เก็บกู้ไปแล้ว สาเหตุที่มีการจัดระเบียบชายแดนด้านตำบลบ้องตี้ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี สืบเนื่องมาจากเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เกิดเหตุยิงปะทะกันระหว่างกองกำลังกะเหรี่ยง พลนสี่ KNLA กับกองกำลังกูเทเล อาร์มี่ คาวทูเลอาร์มี่ ของพลจอ แอกวี หรือกอราโพ ผบพล ซักกะชอ พื้นที่ห่างจากชายแดนไทย ด้านอำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร โดยการสู้รบตามแนวชายแดนฝั่งประเทศเมียนมา ที่อยู่ตรงข้ามชายแดนพื้นที่รับผิดชอบของทหารหน่วยปฏิบัติการเฉพาะกิจลาดหญ้า กองกำลังสุรสีห์ มีด้วยกันสองจุด จุดแรก มีการปะทะสู้รบบ้านลงเรื่อยเก่า ใกล้ชายแดนไทย ช่องทางห้วยโมง ตำบลวังตี้ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี จุดที่สอง บริเวณบ้านช้างเผือก หรือเซนผิวใด อำเภอเมตตา จังหวัดทวาย ห่างจากช่องทางห้วยโมงไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร ซึ่งการยิงปะทะสาเหตุเกิดจากความขัดแย้งภายในของชนกลุ่มน้อยเกี่ยวกับพื้นที่ปกครองทับซ้อน จึงมีการใช้กำลังในการผลักดันให้อีกฝ่ายหนึ่งออกไปจากเขตปกครองของกลุ่มที่ปกครองพื้นที่มาแต่เดิม ส่วนผลการสู้รบไม่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงชายแดนประเทศไทย และไม่มีชาวบ้านหลบหนีภัยจากการสู้รบข้ามชายแดนมาขึ้นมาในประเทศไทยแต่อย่างใด ข่าว news24 กาญจนบุรี ปีชา ไหลวาริน รายงาน